เอาละครับเจอกับอีก CR-V ในส่วนของเจ้าตัว สองจุดสี่ ES นะครับ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลขายที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆมาดูคันนี้ว่าน่าสนใจแบบไหนยังไงน่าซื้อหรือไม่ หนึ่งศูนย์สองสี่ มาดูเลยครับ หน้านี่เดิมหมดเลยน็อตไม่มีขยับนะเพื่อนนะฝากระโปรงหน้าไม่เคยทำสีไม่เคยถอดเลยนะครับ นี่ดูเอาเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียง เป็น วี เทค นะเพื่อนนะบอกเลยว่าเครื่องยนต์สมรรถนะดีมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะ สองจุดสี่ BENZINE เพื่อนๆนี่สวยๆแบบนี้ครับ เผื่อท่านใดเพื่อนๆกำลังหารถ เอส ยู วี นะครับปีสูงๆหน่อยอย่างคันนี้ปียี่สิบเอ็ด ก็เอาไปใช้งานได้เลยเป็นสีเทา two-tone นะเพื่อนนะ ด้านบนจะเป็นสีเทาด้านชายล่างจะเป็นสีดำดำเงาตัดชายล่างนะครับ ยางเป็นยางแม็กซิสยางไทยนะเพื่อนนะที่สำคัญคือ ยางใหม่มากนี่ สองสามห้านะสองสามห้าหกสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบแปดนะขอบสิบแปดนะเพื่อนนะ ก็ระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะเพื่อนนะเป็นรถสมรรถนะนะครับก็ เบรกทันใจแน่นอนอ่ะมาดูภายในครับเพื่อน อ่ะส่วนแผงประตูก็เป็นในส่วนของเบาะหนัง นะครับในส่วนของเจ้าตัวกระจก ประตูสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะเพื่อนนะนี่นะครับแล้วก็กระจกมอง มองข้างซ้ายขวาก็เป็น ไฟฟ้าทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เบาะนะครับคนขับปรับได้แปดทิศทางเลยเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เพื่อนไม่มีขาดนะครับย่นนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งาน อ่ะมาดูเลขไมล์ครับเพื่อนคันนี้ นี่หน้าจอเลยหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันกับ เอ่อสามพันกับสองร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรที่ใช้ไปสวยๆพวงมาลัย multifunction ครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยนะครับบลูทูธนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control หรือควบคุมความเร็วนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพื่อน จอนะครับ Honda เนี่ยเขาออกแบบมาแบบแนวแบบ <coughs> เฉียงแบบตัว V ครับอันนี้ใช้งานง่ายนะเพื่อนนะเนี่ยมือจับต้องได้ง่ายแล้วก็ในส่วนของจอก็เป็นทัชสกรีน คันเกียร์เนี่ยผมชอบมากในส่วนของ CR-V นะครับเท่ดีนะครับก็อยู่ตรงกลางแล้วสามารถ เล่นได้เลยก็คือเลื่อนนะครับตำแหน่งได้เลยนะครับมีเนี่ยตำแหน่งที่เราเล่นนะครับก็จะเป็น ดี เอส ดี แอล นะครับ <coughs> ดี เอส แอล นะครับก็ขึ้นเขาลงเขานะครับ ในส่วนของโหมดการขับนะครับก็คือเขาจะปรับของเขาเองนะเพื่อนนะครับว่า all wheel drive เขาจะไม่มีปุ่มเหมือนพวก รถที่เขาใช้อย่างเช่นกระบะหรือว่า พี ที วี ที่เขาใช้เอาไว้ลุยป่าลุยเขาจริงๆอันนั้นคือจะคนละแบบนะเพื่อนนะจะคนละแบบอันนี้เขาเรียกว่า real time เนาะอันนี้พวกนั้นเขาจะเรียกว่า part time อ่ะโอเคในส่วนของออปชันเสริมเสริมเข้ามาก็จะเป็นพวกนี้ครับ Wireless Charger สามารถวาง โทรศัพท์ไว้แล้วก็บางรุ่นก็สามารถรองรับชาร์จโทรศัพท์ได้ไร้สายได้ก็ชาร์จได้เลย ส่วนกระจก นะครับมองหลังก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติและที่สำคัญรุ่นนี้ครับเพื่อน มีซันรูฟนี่ใช้งานได้ปกตินะ กุญแจได้มาครบเลยสองดอกครับคันนี้ เพื่อนๆดูผ่านสายตามือถือผมเนี่ยสวยมากครับ คือรถเขาดูแลดีครับเพื่อนๆมันก็เลยกลายว่าเออน่านำเอามาให้เพื่อนไปใช้งานต่อเนี่ยดู เม็ดคมๆลึกๆเลยครับเนี่ยไม่มีการทำสีมาก่อนเนี่ยคือคือรถเดิมครับ เผื่อท่านใดกำลังหาอยู่นะแปดสองเก้าไม่แพงเพื่อนๆไอ้ราคานี้คือไม่มีแวตแล้วนะครับไม่มีแวตนะย้ำอีกที ค่าโอนนะครับค่าโอนแค่ สามพัน บาทเท่านั้น นี่ประตูในส่วนของนี่เปิดได้เก้าสิบองศาเพื่อนๆดู นี่แสดงว่าในส่วนของถ้าคุณพ่อคุณแม่เรานะครับอายุเยอะแล้วการขึ้นออกหรือลูกหลานเนี่ยเข้าออกได้ง่ายมากๆนะครับเนี่ยหรือว่าเราเก็บของใส่ของก็สามารถที่จะนะครับเคลื่อนสิ่งของเนี่ยเข้าได้ง่ายขึ้นเพราะว่าว่าประตูมันเปิดได้เก้าสิบองศานะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยเพื่อน <coughs> แล้วเบาะเนี่ยก็สามารถพับแยกได้นะ หกสิบ สี่สิบก็เป็นธรรมชาติของรถ เอส ยู วี นะครับแล้วก็แอร์หลังพร้อมนะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เพื่อน นะครับเผื่อดูแล้วตัดสินใจได้ทักมาโลดนะครับเพราะว่ารถ ไม่ค่อยมีนะเพื่อนนะ CRV นะครับตอนนี้ในระบบค่อนข้างที่จะ หายาก <coughs> นี่ all wheel drive นะครับฝาท้ายเป็น auto liftgate นะครับ โดยการสัมผัสหนึ่งครั้งแล้วก็กล้องมองหลังพร้อมนะเพื่อนนะ ก็การทำงานปกติเลยใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ภายในจะสวยๆแบบนี้ครับ นี่เผื่อใครหาอยู่นะ เอส ยู วี CRV นะครับยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้เลยหยิบง่ายแกะง่ายล็อกง่ายเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ข้างบน นะครับนี่เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคัน นะครับที่เอามานำเสนอให้เพื่อนได้เอาเลือกไปใช้งานกันนะ อ่ะมาดูในส่วนของเอกสารกันนิดนึงส่วนคันนี้ รถเพิ่งปลดหมดระวังมาวันนี้นะครับวันนี้วันที่สามสิบตุลาหกแปดนะเพื่อนนะอ้าว เอกสารครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับนั่งสองตอนแวนครับเป็นเครื่องยนต์ BENZINE นะ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าลำดับที่หนึ่งใครอยากได้คันนี้เพื่อนๆทักมาโลดงามจังนะครับสวยเลยนะครับใครกำลังหารถ โดยเฉพาะ CRV นะเอาไว้ใช้วิ่งไกลๆต่างจังหวัดไปทงไปเที่ยวทำงงทำงานมั่นใจได้เลยคันนี้โอเคใครอยากได้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาททักมาสวัสดีครับ